ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่โรงพักสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมและก็กองบังคับการตำรวจภูธรนครพนมนะเพราะว่ามีขบวนการที่ไอ้ลักขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้านเนี่ยอาละวาดเหลือเกินครับแต่ละวันแต่ละวันชาวบ้านก็นอนไม่หลับแต่คราวนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ยกแก๊งครับเหลืออีกคนเดียวที่มันรอดไปนะฮะเพราะฉะนั้นในการกระทำครั้งนี้เป็นการ บูรณาการกันระหว่างกำลังตำรวจพลเรือนตำรวจทหารฝ่ายปกครองนะฮะแล้วก็ตำรวจเจ้าของพื้นที่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการแถลงข่าวของทางท่านพลตำรวจตรีธนพลบริบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรนครพนมครับ วันนี้พร้อมพันธ์ทีวีเข้ามาที่ กองบังคับการตำรวจภูธรนครพนมนะครับเพราะว่าจะมีการแถลงข่าว ในเรื่องของการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่กวาดล้าง แก๊งพวกลักมอเตอร์ไซค์ลักของเล็กๆน้อยๆนะฮะ วันนี้ มีการจับยกแก๊งครับ ครับนี่คือรถจักรยานยนต์ที่ ถูกโจรกรรมมานะฮะนี่ทั้งหมดนี่เกือบ10 คันเลยทีเดียวมาก็จะมี พักพวกเดียวกันนะครับทำร้านซ่อมเสร็จแล้วก็ไปย่อยสลายขายอะไร หรือประกอบเป็นคันใหม่ครับเนี่ยรถใครก็ไม่รู้นี่ทะเบียนกพทนครพนม985ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ติดเป็นป้ายทะเบียนนะสภาพก็ถูกลอกคราบ นั่นมาแล้วครับ
แค่วางบอกมอไซค์
นั่นแก๊งทั้งหมดแล้วนะครับมีทั้งลูกหลานเยาวชน วันนี้เรียกว่ายกแก๊งแหละครับ ก็คิดว่าบรรดาพี่น้องประชาชนคงนอนตาหลับนะครับนี่ก็ ตำรวจก็ใช้ความพยายามมานานพอสมควรแล้วนะครับก็จะเอาหมดทั้งแก๊งนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นลูกเป็นหลานแถวนี้แล้วนะฮะ และที่เห็นอยู่ในภาพคือทางท่านพันตำรวจเอก อุกฤษ ทรงชัยสงวนครับผู้ กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมครับซึ่งตอนนี้ รอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับในการจับแก๊ง พวกที่ลักขโมยนะครับตอนนี้พี่น้องก็คงจะนอนตาหลับบ้างแต่ว่าอย่าประมาทเพราะว่าไอ้กลุ่มพวกนี้มันอาจจะยังมีอยู่ นะครับนี่คือทีมงานจับกลุ่มทั้งหมดนะฮะ ลูกหลานใครก็ดูเอา และงานนี้ก็มีกองหน่วยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดนครพนมร่วมด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารที่อยู่ในค่ายพระเจ้าบังขวางของเรา ครับสำหรับผู้ที่จะทำการแถลงข่าวในวันนี้คือทางท่านพลตำรวจตรีธนพลบริบูรณ์นะ เดี๋ยวไปฟังการแถลงข่าวครับ
กับสืบเมืองแล้วก็ทางกรมนเนี่ยก็เลยร่วมกันสืบสวนหาข่าวก็จน ขยายผลแล้วก็จับได้3แล้วก็
เอา แล้วทำกันมานานหรือยังเนี่ยฮะ ทำมานานหรือยัง ไม่ได้ทำแล้วใครทำใครที่รับสารภาพเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
นี่ครับเด็กครับ
เด็กน้อย บอก
หนุ่มบอกผู้การดิ
เดี๋ยวใช้เด็กนะ
นานยัง
เองทำมานานหรือยังหนุ่ม นะ
พูดดังๆ
ฮะ
อีก
กี่คันทำมากี่คัน
เหรอ เดี๋ยวเอาไปขายให้ใคร
ยังไม่ได้ขายเลยครับ
ยังไม่ได้ขายเลย
ครับรับฝากรถ
แล้วชำแหละแล้วเอาไปขายที่ไหนกงฮะเชียงกงเหรอ
ยังไม่ได้ชำแหละเลยครับ
แล้วเอามาทำไมเอามาจอดไว้ทำไม ทำมาหลายๆคันเนี่ยมาทำอะไร
ฮะ
จะไปทำอะไรแนวใจในใจว่า
ต้องถามน้องเขาแล้ว
นะ เองจะไปทำอะไรหนุ่มอ้าวบอกดิ ฮะทำไมเอาไปหลายคันอ่ะ
แสดงเอาไปชำแหละแล้วก็มาประกอบเป็นคันเดียว
ใช่ฮะมัน
ซิ่งใช่ไหม
มีของตำรวจเราคันหนึ่งนะ ไหนคันไหนอ่ะลูกจะ
แล้วตำรวจก็โดนขโมยด้วย
นะครับเพราะฉะนั้น รถจักรยานยนต์เก่าๆที่ทางผู้ใช้บางคนไม่ค่อยจะรอบคอบนะก็ไปจอดไว้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ก็เป็นโอกาสดีของ คนที่คิดจะ เอาไปประกอบนะเป็นแบบหลายๆคันนี่ถอดคันนี้มาใส่คันนี้ถอดคันนี้มาใส่คันนี้
ประมาณนั้นนะ
นะแล้วก็เอาไปเป็นรถซิ่ง
ครับ
หรือไม่ก็ไปขาย ใช้ตามหมู่บ้านซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเราหรือว่าเจ้าที่ปกครองไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ นะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับสื่อมวลชนว่าขอให้ระมัดระวังด้วยแม้ว่ารถเก่าๆนะราคาไม่เท่าไหร่นะ 2-3 พันบาทแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เอาไปประกอบการ อาชญากรรมส่วนอื่นด้วยนะเช่นว่าเอารถไปลักทรัพย์หรือเอารถไปทำร้ายร่างกายไปยิงราข้าวฟันกันแล้วก็ทิ้งรถไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากทางสื่อมวลชนให้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สื่อท่านไหนที่มีจะเอาจะทักถามแม่แมน
ถามไหม
ถามไหมเอานะต้องขอบคุณนะทางฝ่ายกรมนแล้วก็ผู้กับสืบผู้กับเมืองนะ
ครับ
ที่เอาใจใส่ในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะขนาดรถเก่าๆยังอยู่ในความสนใจของตำรวจเลยสามารถที่จะ สืบสวนจน สามารถที่จับกุมผู้ต้องหาได้นะมีรถตั้งกี่คันเกือบ10 คัน
10 คัน
นะครับแล้วก็ ขอให้ ไอ้หนุ่มเนตรอายุเท่าไหร่วะหนุ่ม นี่ตัวนี้เล็ก
14
14เป็นหัวหน้าแก๊ง
ๆน่าจะเป็นคนที่ ได้รับการ ไหว้วานหรือใช้ให้เป็นผู้กระทำผิดนะเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าทำผิดแล้วอัตราโทษจะน้อยลงเป็นต้นนะยังไงก็ตามก็ไม่พ้นความรับผิดในข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจร นะครับ
มาอสมาอสมาอสเชิญนะ ครับเชิญนะเชิญนะ
เราสนที่กำลังกันทั้งหมด
เชิญนะเชิญเชิญ
เชิญเลยมาเลยมา
มาเลยมาเลยมาเลย ครับ
นะครับช่วงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางเศรษฐกิจ ไม่ดีนะ ก็จะทำให้ มิจฉาชีพ เอาจังหวะนี้แหละไป ก่อการกระทำผิดนะครับ
เขาเรียนถามท่านผู้กำกับนะครับว่าแก๊งนี้หมดหรือยังหรือยังต้องมีเครือข่ายอยู่
ก็เหลืออีกคนหนึ่งฮะกำลังตามจับอยู่ ครับเหลืออีกหนึ่งคน กำลังติดตามอยู่
ครับ แล้วพวกนี้นี่เขากระบวนการเขาอย่างไรเอาไปขายต่อหรือเป็นการ
คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการจะเอา เครื่องนี้มาใส่คันนี้เหมือนท่านผู้การว่านะฮะ แล้วก็คงจะไปใช้หรือเอาไปขายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปก่อคดีอย่างอื่นได้นะครับ
ถ้าว่าประชาชนที่ถูกลักขโมยไปเนี่ยถ้าจะมาพิสูจน์ว่าของตัวเองเป็นยังไงเราจะมาติดต่อได้ยังไง
ที่สภ.เมืองครับห้องสืบสวนนะครับงานสืบสวนของสภ.เมืองนครพนม
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีธนพลบริบูรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมครับ ก็ขอเรียนพี่น้อง ที่ร่วมรับฟังและรับชมอยู่นะครับว่า ระหว่างนี้นะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นที่ ประกอบอาชีพที่จะต้องสมบูรณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะพี่น้องประชาชนคงต้องระมัดระวังมิจฉาชีพรวมทั้งจังหวัดนครพนมเราเป็นจังหวัดตามแนวชายแดนซึ่งมีประเทศเพื่อนบ้านที่สามารถที่จะประกอบอาชญากรรมต่างๆได้รวมทั้งมีการส่งยาเสพติดนะแล้วก็มีการส่งสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆเข้ามาก็ขอเรียนว่าระหว่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหรือนักการเมืองท้องถิ่นหรือนักการเมืองหรือว่าประชาชนทั่วไป จะ มีแนวความคิดที่จะหาเงิน โดยวิธีทางลัดซึ่งใน ระหว่างนี้ในรอบเดือนนี้นะสามารถตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมในภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยจับกุมยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นกัญชาเมื่อไม่กี่วันนี้ก็จับได้ที่ หลักศิลานะครับ400 กว่ากิโล แล้วก็จับได้ที่ท่าอุเทนอีก150กิโลบ้านแพงก็75กิโลนะยาบ้าเนี่ย600,000 กว่าเม็ดก็มีเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนขอให้ท่านระมัดระวังแล้วก็เป็นหูเป็นตาแทนข้าราชการทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจนะเรากำลังสนที่กำลังกันเพื่อที่จะ ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแล้วขอฝากพี่น้องที่ทำการเกษตรตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวโพดปลูกยาสูบหรือปลูกผักสวนครัวต่างๆถ้าเห็นบุคคลแปลกหน้านะหรือว่ามีพฤติการที่ลับๆล่อๆหรือพฤติการที่น่าเชื่อว่าเป็นผู้กระทำผิดขอให้โทรแจ้ง191นะโทรแจ้ง191ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ191เนี่ยก็ขอให้ท่านพี่น้องประชาชน เป็นตัวแทนของบุคคลในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆก็ตามนะครับขอฝากท่านนะครับ